ผมจะทุบนี่ เขาบอกให้มาทุบ ตรงประตูฉุกเฉินนะฮะประตูฉุกเฉินเนี่ย นะในกรณีที่รถบัสนะฮะรถบัสรถโดยสารพวกนี้นะมันพลิกคว่ำตะแคงนะฮะมันจะมีคัตเตอร์ข้างในนี่ นะนี่ครับเป็น ลักษณะนี้นะฮะฉีกตัวนี้อ้อมไปแล้วมันก็จะหลุดออกมาลูกยางมันจะหลุดออกมาถ้าทุบไม่ได้นะ นี่ฮะทุบแตกง่ายอยู่นะตัวนี้นะฮะนี่แตกกระจายเลย นี่ฮะ อันนี้แตกง่ายอยู่นะแต่ เนี่ย ชัดแต่มันบางตัวนี้กระจกบางแต่ไม่ใช่นิรภัยนะรถรุ่นบัสรุ่นเก่าเนี่ยฮะนี่ เนี่ย เป็นเศษเป็นสองชั้นด้วยมั้งนี่ เนี่ยโอ้โหทุบนี่ต้องทุบ ยาวเลยนะนี่แล้วอันนี้มันเป็นซิลิโคนนะครับนี่ไม่ใช่ลูกยางนี่เหนียว นะ ทุบแตกหมดแล้วก็ถีบลงไปนะ
อันนี้เป็นการทดสอบจากคลิปนี้ค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าคืออย่างที่บอก
ผมจะทุบนี่ เขาบอกให้มาทุบ ตรง
คือมันต้องมีความรู้ความเข้าใจอ่ะมันต้องมีจุดทุบด้วยนะ
ประตูฉุกเฉินนะฮะประตูฉุกเฉินไปข้างซ้ายนะเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
และอย่างที่บอกว่ากระจกที่มันจะทุบได้ที่ว่าเป็นกระจกทางออกที่เป็น temper glass หรือกระจก temper เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกบานอีก
นี่
คืองี้ไอ้
ข้างใน
อย่างคลิปนี้เขาไปหารถบัสเก่าๆลองทุบกระจกใช่ไหมอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
มันจะเป็น
ถ้าจะพูดในแง่ของตัวรถที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
เหนียว
จริงๆอายุรถเนี่ย
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเพราะว่า คัสซีรถของเขาเนี่ยเขาจดทะเบียนเมื่อพ.ศ.
13
2513 54 ปีจริงแต่ตัวรถเนี่ยเขาประกอบใหม่
แต่ ค่ะ
เป็นรถที่ทำขึ้นใหม่เมื่อปี 61
ก็คือเพิ่งจะอายุ6 ปีเท่านั้นแหละ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นกระจกนิรภัยก็ได้ เพียงแต่ชุดพิสูจน์หลักฐานบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยมันไม่เจอที่ทุบกระจกรถอยู่ในรถ
มันไม่เจอไอคอนแดงๆนี้นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของกระจกทุบแตกหรือไม่แตกแล้วแต่มันไม่มีที่ทุบ
ค่ะ
ส่วนไอ้ที่ทุบอันเนี้ย จะอันเล็กอันใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยเท่าที่ผมฟังจากผู้ที่เขา แนะนำกันเนี่ย เวลาทุบพวกนี้มันต้องทุบจากขอบขอบก่อนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นจุด
ต้องทุบให้ถูกด้วยนะว่าต้องทุบตรงไหนนะ
ต้องเจาะที่จุดไหนก่อนมันจะมี8จุดมั้งคะรู้สึก
ถ้าทุบไม่ถูกก็มันก็ไม่ออกเหมือนกันนะมันก็ไม่แตกมัน
ค่ะ
เม็ดข้าวโพดหรือจะเป็นอะไรให้ร้าวให้เราผลักออกไปเหมือนกันนะ
ค่ะ ทีนี้เราไปสอบถามบริษัทรถและเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเขาก็พาเดินดูจุดต่างๆที่เป็นประตูฉุกเฉินจุดเปิดประตูฉุกเฉินเขาบอกการจะรอดจากเหตุไฟไหม้รถได้เนี่ยนะสำคัญที่สุดคือต้องมีสติและคนที่จะรู้ว่าจุดไหนมีสวิตช์ฉุกเฉินคือใครรู้ไหมคะ
ใครฮะ
คนขับรถสิคะ ต้องเป็นคนขับรถนี่แหละค่ะ แล้วก็คนที่ช่างสังเกต เพราะว่าสวิตช์ต่างๆมันจะอยู่ในจุดที่มองเห็นได้ง่ายอย่างตรงประตูหน้าจะมีสวิตช์สำหรับเปิดประตูหน้าฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เนี่ยค่ะหน้าตาแบบนี้เขาก็จะให้บิดวาล์วไปในทิศทางที่ลูกศรบอกก็จะเปิดประตูได้โดยไม่ต้องอาศัยระบบไฟฟ้า
ครับ
อีกจุดคือตรงประตูทางขึ้นตรงกลางรถอันนี้จะมีสวิตช์ทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะคะ ก็ใช้วิธีการบิด ไปในทิศทางของลูกศรเหมือนกันประตูก็จะเปิดออกได้อย่างง่ายดายอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะด้านบนช่องระบายอากาศตรงนี้ค่ะจุดนี้มันดันออกไป เพื่อเป็นช่องทางฉุกเฉินในการอพยพก็ได้เหมือนกัน
ก็สามารถลอดออกไปได้ครับ
เอ้ยไปนะ
บิดไปตามลูกศรเลยครับ
กด แล้วก็บิดตามลูกศร
รอเวลาสัก 6-7 วินาที
อ่ะ
ประตูจะไอ้นั่นออกมาเองแล้วก็เราต้องใช้มือช่วยครับเพราะว่า มันตัดระบบไฟไปแล้วระบบไฟไปแล้วกดลงครับ
ก็กดลงนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ดันออกไปเลยครับ ครับก็สามารถลอดออกไปได้ครับ
คุณเฉลิมชัยภาคสุโพหัวหน้าชุดปู่เจ้า10บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนตัวเขามองว่าอันนี้ส่วนตัวเขานะเขามองว่าคนขับรถอ่ะ
อืม
ยังช่วยได้แบบไม่เต็มที่
สูญเสีย
ครับ
เพราะในกรณีนี้คนที่รู้ว่าสวิตช์อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ
ช่วยเมื่อวานนี้
มันมีแค่คนขับรถคนอื่นเขาไม่รู้
คือคนขับเนี่ยช่วยอ่ะคือช่วยไม่เต็มที่ เพราะถ้าเกิดสมมติเนี่ยคนขับเนี่ยมีสติที่ดี ทุกอย่างมันจะสูญเสียได้น้อยลงกว่านี้เพราะว่าจากที่ผมดูจากที่พี่เขาไปช่วยเมื่อวานเนี้ยคือคนขับเนี่ยช่วยอ่ะคือช่วยไม่เต็มที่เหมือนกับว่าพอลงไปช่วยปุ๊บเนี่ย หลบแหลบคือทำไม่เต็มที่
เขาไม่รู้หรือเปล่าหรือ
เขาก็ต้องรู้นะครับ
เขาจะเอาตัวรอด
คนขับรถต้องรู้
คนขับรถต้องรู้
ต้องรู้ใช่ครับในนี้ถ้าอยากจะมุ่งอ่ะผมใจอ่ะอยากจะมุ่งเป้าที่คนขับเนี่ยต้องมีการอบรมหรือมีการเรียนรู้เพื่อให้ความสูญเสียมันน้อยลงกว่านี้ครับ
คนถามบอกเอาเห็นแต่พี่พศพี่ผู้หญิงนี่คือพี่พศแล้วพี่
เพราะถ้าเกิดสมมติเนี่ยคนขับเนี่ยมีสติที่ดี
อืม
ติอยู่ไหน
ทุกอย่างมันจะ
ครับ
เมื่อกี้นี่เน็กเบรกนี่เห็นหน้านี่พี่ติอยู่นี่
อ๋อ
อยากดูว่าพี่ติจะเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้รถบัส ได้อย่างไร
อืม
ถ้าคุณอยากเห็นภาพนั้น ติดตามได้ในข่าวแสบเฉพาะกิจวันเสาร์ 6 โมงเย็นนะคะ
จะพาไปเรียนรู้วิธีการ
ถูกต้อง
ช่วยเหลือตัวเองหรือว่าผู้อื่นนะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่บนรถด้วยกันนะครับ
เพราะเอาจริงๆทุกคนก็มีโอกาสได้ขึ้นรถแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ outing บริษัทเอ่ยผับป่าเอ่ยหนังรถทัวร์ข้ามจังหวัดเอ่ยทัศนศึกษาเอ่ยถูกไหมคะ
คือบางทีก็ต้องหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ติดรถเอาไว้บ้างนะฮะ
แต่เอาจริงๆนะไอ้ค้อนทุบกระจกเนี่ยซื้อพกไว้เองก็ได้นะ
ทุก
มันมีขายนะคะ
รถยนต์อะไรทั่วไปเนี่ยฮะราคาก็คงไม่ได้แพงมาก
ไม่ได้แพงมากเดี๋ยวนี้ค้อนทุบกระจกพวกนี้ค่ะมันจะมีที่เป็น
ไปช่วยเหลือ
ด้านหัวเหล็กเนี่ยเอาไว้ทุบกระจกแล้วตรงด้านท้ายเนี่ยเอาไว้ตัด safety belt ด้วยนะ
นี่ไง
นี่ไง
แบบนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยเอาไว้จะเป็นแหลมๆเนี่ยไว้ทุบกระจกส่วนข้างล่างนี่ตรงนี้ที่เป็นแง่งเข้าไปเนี่ยเอาไว้ตัด safety belt เผื่อเวลาแบบเอารถระบบไฟฟ้ามันพังแล้วถอด safety belt ออกไม่ได้
ปึ๊บ มันก็เกี่ยวมา
แล้วก็ตัดออกได้เลย
ตรงนี้ก็เอาไว้ทุบ
ทุบใช่
แต่ท่านก็ ลองไปศึกษาเรียนรู้หน่อยคลิปมีเยอะเลยฮะลอง search ดูว่า
ค่ะ
มันต้องทุบมุมไหน
ทุบตรงไหนก่อน
ดีที่สุดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เพื่อให้มันแตกเร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
ใช่จริง
โดยเฉพาะเรื่องของการโอ้โหมีสติเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะฮะ
ค่ะ